เมนูต่อไปเราจะทำเป็นสามชั้นคั่วเกลือนะคะทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อนเลยจ้า รอก่อน โอ้ยกระเด็น คั่วคั่วคั่วไปนะจ๊ะ ให้มันกรอบก่อนเหลืองเหลืองก่อน ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ มันจะมีน้ำมันออกมาจากสามชั้นอยู่แล้ว แล้วก็ ตีแผ่ความจริงออกไปแบบนี้เลยค่ะ โอเค รอให้มันเหลืองกรอบนะ โอเคทุกคน ใกล้จะได้แล้วค่ะรส อุ้ย ระวังมันระเบิดใส่ด้วยนะคะทุกคน โอ้โอ้ย ใส่แล้ว ทุกคนเรามีอุปกรณ์นี่ค่ะ นี่ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน ขนาดมีโล่กำบังกับอุ้ยมันยังกระระเบิดใส่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเปิดแอบดูก่อน โอ้โอเค เหลืองกรอบแล้วแหละทุกคนพอแล้วนะ อ่ะ โอเค เบาแก๊สได้ค่ะ โอ้ย ก็เทน้ำมันออกมานะคะทุกคน เหลือติดกระทะนิดนึง โห ได้น้ำมันเยอะเลยค่ะ ใส่พริกลงไปคั่วเลยค่ะทุกคน โอ้ย ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ปลานิดหน่อยค่ะ เปิดไฟค่อนข้างแรงเลยนะคะ แล้วเราก็มาคั่วกันค่ะทุกคน โอ้ โอเค คั่วเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โรยต้นหอมไปเลย สามชั้นก็เหลือจากหมูกระทะเมื่อคืนนี้ทุกคน นี่ไง เรียบร้อยแล้วค่ะ สามชั้นคั่วเกลือของเรา เสิร์ฟใส่จาน กระทะร้อนอยู่เลย <laughs> กระทะนี่ต้องแช่สามวันเจ็ดวันเลยนะทุกคน ไม่รู้กินได้หรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งเคยทำ ไม่ได้คิดสูตรเองด้วย <laughs> สามชั้นเหลือจากหมูกระทะเมื่อคืนนี้ กลายมาเป็น สามชั้นทอดเกลือค่ะทุกคน และนี่ก็คือเมนูที่เราภูมิใจนำเสนอค่ะ